น่านหลายๆคนคงเคยได้มาท่องเที่ยวนะคะและสัมผัสบ้านเมืองที่แสนอบอุ่นแห่งนี้ค่ะน่านเป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศไทยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกที่สุดของทางภาคเหนือนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นแหล่งต้นน้ำที่สำคัญของทางภาคเหนือนั่นก็คือแม่น้ำน่านนั่นเองค่ะน่านนะคะเป็นจังหวัดรองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเต็มไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมและอารยธรรมที่สวยสดงดงามไม่แพ้เมืองหลักอื่นๆของทางภาคเหนือค่ะและด้วยกลิ่นอายและความเป็นเอกลักษณ์ผสมผสานเข้ากับเมืองที่ทันสมัยในปัจจุบันค่ะน่านจึงเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่คุณผู้ชมทุกท่านค่ะไม่ควรที่จะพลาดที่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะจะได้มาเที่ยวน่านค่ะและวันนี้นะคะเราไม่ได้เพียงแค่จะพาคุณผู้ชมค่ะมาชื่นชมศิลปะวัฒนธรรมของวัดภูมินทร์มาพบปู่ม่านย่าม่านเท่านั้นค่ะแต่ยังมีอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ทำให้คนที่มาจังหวัดน่านหลงรักนั่นก็คือภูมิปัญญาไทยค่ะแต่จะเป็นภูมิปัญญาไทยอะไรนั้นเชิญคุณผู้ชมตามมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็พาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะมาพบกับกลุ่มผู้ประกอบการ OTOP จังหวัดน่านค่ะกับกลุ่มทอรุ่งเรืองนั่นเองนะคะซึ่งเป็นการนำสมุนไพรไทยค่ะมาผสมผสานกับภูมิปัญญาไทยที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานนะคะซึ่งบอกก่อนเลยว่าตั้งแต่แพรเดินเข้ามานะคะได้กลิ่นสมุนไพรนะคะหอมอบอวลมากๆเลยค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ไปอยู่กับเจ้าของผลิตภัณฑ์สมุนไพรหอมอรุณทิพย์กับคุณวีรวิทย์ทานสว่างดำรงค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยากให้คุณวีรวิทย์นะคะได้เล่าประวัติความเป็นมาของสมุนไพรหอมนะคะอรุณทิพย์คร่าวๆค่ะ
ครับที่มาก็คืออากงกับอาม่าผมท่านเดินทางมาจากแผ่นดินใหญ่
ค่ะ
ก็มาพร้อมกับ ลูกชายสองคน ก็เตี่ยผมกับอาแปะผม
ค่ะ
อ่า เสร็จแล้ว ท่านมี ความจำเป็นที่ต้องเดินทางกลับแผ่นดินใหญ่ก็เลยทิ้งตำรายาจีนไว้ให้เตี่ยผมในตอนเล็กๆก็ยังได้ช่วยเตี่ยทำสมุนไพรพวกน้ำมันแก้ปวดเมื่อยนะครับหลังจากนั้นผมได้มารับราชการจนกระทั่ง early แล้วก็นึกถึงตำรายาจีนที่เตี่ยผมได้ทำไว้เนาะผลิตภัณฑ์ที่ทำไว้ก็เลยเสียดายเพราะว่าสมุนไพรจีนเนี่ยเขามีชื่อเสียงมานับพันพันปี
ค่ะ
ก็เลยเอามาผสมผสานกับภูมิปัญญาไทยโดยลูกพี่ลูกน้องเป็นอาจารย์สอนแพทย์แผนไทยวัดมหาธาตุ ลูกสาวก็จบแพทย์แผนไทยได้พัฒนาผลิตภัณฑ์พวกนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่านะคะประวัติความเป็นมายาวนานมากๆเลยนะคะก็คือเกิดจากการผสมผสานระหว่างสมุนไพรไทยแล้วก็สมุนไพรที่มาจากจีนถูกต้องไหมคะ
ครับ
ยาวนานมากนะคะเป็นพันปีเลยนะคะแล้ววันนี้นะคะเราไม่ได้มาเพียงแค่เล่าประวัติคร่าวๆกว่าจะมาเป็นสมุนไพรหอมอรุณทิพย์เท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกมากกว่านั้นค่ะ กับส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ ที่เราจะนำมาใส่ในสมุนไพรหอมอรุณทิพย์ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของผลิตภัณฑ์อีกท่านหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่กมลทิพย์ทานสว่างดำรงค่ะ
ค่ะ
อยากให้พี่กมลทิพย์นะคะ แนะนำส่วนประกอบนะคะ คร่าวๆที่นำมาใส่อยู่ในสมุนไพรหอมอรุณทิพย์ค่ะ
ค่ะ ส่วนประกอบคร่าวๆนะคะ ก็จะมีอบเชยค่ะ มีจันแปดกลีบ มีกานพลู พริกไทยดำค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นก็คือจะมีสมุนไพรอื่นๆที่เป็นความลับที่เราไม่ได้เอาออกมาเปิดเผย
เรียกได้ว่าเป็นสมุนไพรที่เป็นส่วนประกอบที่ secret มากๆทำให้สมุนไพรหอมอรุณทิพย์แตกต่างจากสมุนไพรอื่นๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็อยากจะให้คุณกมลทิพย์นะคะ ได้บอกเอ่อในส่วนของคุณประโยชน์สรรพคุณค่ะของการใช้ผลิตภัณฑ์ OTOP นะคะ สมุนไพรหอมอรุณทิพย์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
สมุนไพรหอมอรุณทิพย์ตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยเรื่องบรรเทาหวัดคัดจมูก เมารถเมาเรือ เวียนหัวใครเครียดโดยเฉพาะโควิดค่ะ
ค่ะ
เครียดมาก ตัวนี้พอดมค่ะ ก็คือมันจะเป็นมีความเป็นอโรมา มันจะช่วยทำให้เราผ่อนคลาย
ค่ะ
แล้วก็ได้ feedback จากลูกค้ามาค่ะ คนที่เขาดื่มดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วเมาแล้วแฮงก์อะค่ะ
ค่ะ
พอเขาดมอันเนี้ยเขาบอกว่ามันมันส่างเมา อันนี้ได้ยินมาจากหลายหลายหลายคนนะคะ ที่เขาเขาแจ้งมาค่ะ
ค่ะ เรื่องความหอมนะคะ ขออนุญาต
ค่ะ
confirm เลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตั้งแต่เดินเข้าไปเมื่อกี้แอบเข้าไปเห็นสถานที่ผลิตด้วยนะคะ กลิ่นความหอมของสมุนไพรหอมอบอวลมากๆเลยค่ะนะคะ แล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ได้มาลองใช้ผลิตภัณฑ์ของคุณกมลทิพย์นะคะ กับสมุนไพรหอมอรุณทิพย์บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เพราะว่ากลิ่นของเขานะคะจะมีความแตกต่างจากสมุนไพรที่จำหน่ายทั่วๆไปด้วยค่ะนะคะ
ค่ะ แล้วที่สำคัญเราไม่ได้ใส่น้ำหอมนะคะ เป็นกลิ่นหอมจากสมุนไพรล้วนๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คุณกมลทิพย์คะ ถ้าเกิดว่ามีคุณผู้ชมนะคะ ที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ สนใจอยากจะซื้อสมุนไพรหอมอรุณทิพย์ต้องติดต่อทางช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ สามารถติดต่อช่องทาง ไลน์ แอดนะคะ
ค่ะ
แอดอรุณทิพย์ขีดกลางค่ะ ภูคา แล้วก็มีทาง
ค่ะ
Facebook Fanpage อรุณทิพย์ dot herbal Shopee นะคะ ร้านอรุณทิพย์ dot herbal เช่นกันค่ะ เบอร์โทรติดต่อนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า หก ห้า สาม เก้า สอง แล้วก็เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สี่ ห้า เก้า สอง ค่ะ
ก็เรียกได้ว่ามีช่องทางการติดต่อหลากหลายมากเลยนะคะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถสั่งซื้อสินค้าทางช่องทางนั้นได้เลยค่ะ
ค่ะ
และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณกมลทิพย์ทานสว่างดำรงด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ